เชิญดวงวิญญาณค่ะผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วนะคะไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนั่นก็คือความตายค่ะเพิ่นจังว่าความตายนี่แขนข้อทุกบาทยางตื่นมือเช้าเห็นหน้าจังว่ายั่งค่ะช่วงวัชรพรจะเข้าสู่พิธีการนี้วัชรพรขอแผ่ปัจจุปัจจัยกับพี่น้องบ้านเฮานะคะร่วมอนุโมทนาทานส่งดวงวิญญาณผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วเพื่อเป็นใบเบิกทางผู้ละ5 บาท 10 บาทแล้วแต่จิตศรัทธาเด้อแม่เด้อเชิญพี่น้องบ้านเฮาค่ะร่วมอนุโมทนาทานส่งดวงวิญญาณคุณพ่อคุณแม่ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วนั่นก็คือคุณพ่อพวงพงอ่อนคุณแม่ลำพาพงอ่อนคุณแม่บุญพงอ่อนแม่ปินรุ่งเรื่องนายบุญธรรมรุ่งเรื่องขอเชิญพี่น้องบ้านเฮาสู่ขู่สู่คนนะคะร่วมอนุโมทนาทานส่งดวงวิญญาณค่ะผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วขึ้นสู่สวงสวรรค์เด้อค่ะพี่น้องการทำบุญการทำดีเป็นสิ่งไม่น่าอายนะคะผู้หญิงผู้ชายร่วมกันทำได้ทุกคนนะคะค่ะผู้ท่าน10ท่านหาบุญพลาอานิสงส์ใดสำคัญกับผู้ท่าน1,000ถ้าผู้ท่าน1,000แล้วถ้าจิตใจบ่ผ่องแผ้วพลาใดบ่ซ้ำเขาค่ะค่ะซื้อเลขซื้อเบอร์ได้แต่เกียกระดาษกันซื้อเสื้อซื้อศาสตร์เขาวัดเขาว่ายังจะได้บุญนะคะ ขอเชิญพี่น้องบ้านเฮานะคะร่วมอนุโมทนาทานส่งดวงวิญญาณค่ะผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วขึ้นสู่สวงสวรรค์นะคะแสดงความมีน้ำใจกับคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพนะคะผมมาร่วมการร่วมงานค่ะ ค่ะขอเชิญพี่น้องบ้านเฮานะคะขอบคุณหลายๆค่ะขอเชิญค่ะขอเชิญแม่พ่อค้าแม่ขายนะคะผู้บ่าวผู้สาวผู้ปกล้าออกมากับฝากกันออกมาด้วยค่ะเด้อทำบุญกับคุณแม่เจ้าภาพของเฮาค่ะ ขอเชิญพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะร่วมอนุโมทนาทานส่งดวงวิญญาณค่ะผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วขึ้นสู่สวงสวรรค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสาวเธอเด้อทูบดอกนี้สาววัชรพรจุดขึ้นเพื่อสิบอกสิกล่าว สิบอกสิเล่าเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองหลักบ้านหลักเมืองตลอดทั้งดอนปุตาตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณสถานที่แห่งนี้ให้ไปอัญเชิญเอาดวงวิญญาณของคุณพ่อพวงพงอ่อนคุณแม่ลำพาพงอ่อนคุณแม่บุญพงอ่อนแม่ปินพงแม่ปินรุ่งเรื่องนายบุญธรรมรุ่งเรื่องให้กลับมารับเอากองบุญกองกุศลส่วนนี้โดยถือ โอ้ โอ้ยละน้อง ละน้อง แล้วว่า กรรม ของคนเฮานี้ มันมีมา แต่ชาติก่อน ละบัดนี้นะ สาววัชราภรณ์สิได้ลองเชิญวิญญาณอีราภรณ์ ให้มาตุง แม่นน้องบุญ ว่าได้ไหน โอ้ ย นั่นนะ จังสันละคุณพ่อสัตว์อาม และเด็กมาหัวปานนี้นะหมอกหัวหอยอำคนฟังแล้วมีอยู่หอยอ่อนแห้งอยู่ลาม และยังแต่สัทธาเป่าก็บุญ สิท่านออดอุทิศอาญาตน้ำไปให้ผู้คนตาย สาธุเด้อเจ้าได้มุดตัวเมียนมองอนาถเป็นผี สังขารอนิจจังบ่เที่ยงตรงคงเที่ยง เจ้าได้ตายไปแล้วเป็นผีมรณา มาธาแตกมางวางไว้เต กาย รูปร่างเจ้าเผาจูดเป็นผง กลายเป็นดินดอนเลย ดอนเลยเป่าเป็นฝังทิม ยังได้พี่น้อยนิดเดียวบ่พ่อกอบมือในญาติพี่น้องในซ้ำสร้างส่วนบุญ เพิ่นได้ให้ลูกเต้ามาซอยเสพงานพาม สาธุเด้อ ท่านพาอินทร์พระพรหมผู้ซองอินตาแก้ว และข้าขอยกมือน้อมชุลีก่อนน้องเน่งให้ท่านลิงโลกกวงและเยี่ยมสองงาม และว่า วิญญาณของคุณพ่อพวงพงอ่อนแม่ลำพาพงอ่อนแม่บุญพงอ่อนแม่ปิ่นรุ่งเรืองนายบุญธรรมรุ่งเรือง และว่า วิญญาณผู้เพิ่นตายไปนั้นเพิ่นได้ไปอยู่ยังเขตทินดินใด ขอเทพเอ้ อาลักให้ซอยปองน้ำเอื่อน และให้มาโมทนาน้อมสาธุกาความสมซื่น มืออื่นเศร้าตอนแจงหุงมา ญาติพี่น้องเพิ่นสิแจกของอ่านให้แก่องค์สังโฆหมู่สัมมาเนรหน่อย และเพิ่นสิเอาน้ำอุทกัง ลิ้นลัง อุทิศอายอาจโอยลงพื้นแผ่นดิน จิตดวงใดพ่องแผ้วพ้นจากนรก ให้มาโมทนาเดิมลาบเอาพ้นแก้ว และให้มาโมทนาน้อมสาธุการอย่าประมาทเดี๋ยวนี้ญาติพี่น้องเตรียมพร้อมสู่แนว ครบเครื่องแล้วป่าผ่อนแพ้อัน มีอาหารหวานทั้งเอาเครื่องกินของตอน เราขอให้อินดาเจ้าเทวา ผู้วิเศษนำเอาความข่าวก่อนเดี๋ยวนี้ยานาง และธรรมทาสใหญ่หน่อยสิไปอยู่ทั้งใด หรือไปเป็นเทวา เท วา อยู่บนสวรรค์พุน หรือว่าไปหมกบุญเวจี จมจุน ขอสูงเทพทนไอไปดึงไอส่งมา หรือไปเกิดอยู่กับชั้นต่ำเดรัจฉาน ให้บันดาลดวงจิตคิดเห็นหวนหู และให้มาโมทนาน้อมด้วยดวงใจอันสะดวกเดี๋ยวนี้พวกพี่น้องลุงป่าจิตนำแม่นสิไปอยู่กับเขตทินดินใด ขอเทพข้า อาลักให้ซอยปองน้ำเอิญ และเชิญเอาดวงจิตนั้นพลันปีเหียวฟ้า ฟัง ให้มาฟังผู้ข่าวผู้ลำลองก้าวควร ทุกสิ่งล้วนธรรมธาตุทั้งเจ็ด ให้เสด็จมาเลย มา เลยด่วนบ้านเดียวนี้ กับคุณธรณีเจ้า ทางดิน พื้นแผ่น ท้าวบุญสง นางกงวลี นางน้อยธรณีผู้มีฤทธิ์เดชกล้าให้มาร่วมซอยกัน และข้าขอธรณีเจ้าผู้มีคุณอันวิเศษนำเอาน้ำหยาดย่อยโอ้ยลินลังลง น้ำมีกองกันแล้วแสนสะอาดบริสุทธิ์เป็นน้ำดุจมโนใน มโน ใน ฟังใส่เสร็จแล้ว เอามาลิ้นลงพื้นปัตตภี โลกลุ่ม ให้ซุ้มญาติพี่น้องของเจ้ารับเอา ตื่นมือเศร้าสิตากบาทจังหัน พวกพระสงฆ์สังโฆสิทรงพ้นตอนท้าย แล้วขอให้วิญญาณเจ้า ผู้ตายไป โมดอนา รับน้อมเบาทนอย่าสุลืม มือใดฟ้ามืดครึมผัดคืดห่วงน้ำลาย พ่ออยากตายนำกันผู้ห่วงนำอยู่ทั้งบ้าน และจังได้กินทั้งสาง ถวายบุญนำส่ง พร้อมญาติอาญาติน้ำออบอ้อมแก้วส่งมา และอย่าได้มีขัดของดวงวิญญาณในบุญพานเด้อพ่อเด้อ เด้อแม่เด้อให้ได้ไปอยู่ยังวิมานกวางควงสวรรค์ นอกจากนั้นยังอึดอยากแนวใด ท่านลงไปขอให้เป็นผลเทินดังพระองค์ไทยไว้ และขอให้เป็นบันไดแก้ว บันไดทองโอ้ ยอันสูง และผู้ท่านเงินทั้งดวงท่านก็ตอกดอกไม้บุญให้ได้ดังกัน และผู้ทำท่านไปนั้น ให้กุศลนำอยู่ พลาบุญให้พ้น ฟัง ให้ถึงนิพพานัง ปา ละมังสุขัง ให้เจ้าสุขลื่นล้น ผู้ท่านสร้าง แม่นส่วนบุญ วันไหน โอ้ย นั่นนะ ข้าสาวทุเด้อข้าเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองรักบ้านรักเมืองตลอดทั้งดอนปุตตาตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณสถานที่แห่งนี้ให้ไปอัญเชิญดวงวิญญาณของคุณพ่อพวงพงอ่อนคุณแม่ลำพาพงอ่อนคุณแม่บุญพงอ่อนคุณแม่ปิ่นรุ่งเรืองนายบุญธรรมรุ่งเรืองสาธุเด้อถ้าดวงวิญญาณของบุคคลทั้งหมด นี้มีจริงขณะนี้แม่นสิสิงสถิตอยู่บริเวณสถานที่แห่งใดก็ตามสร้างอยู่น้ำไห้น้ำน้ำอยู่น้ำป่าน้ำเขาอยู่น้ำเหล่าน้ำเค อยู่น้ำพ่อน้ำแม่อยู่บ้านเก่าเมืองหลังก็ขอให้กลับมารับเอากองบุญกองกุศลส่วนนี้โดยเถิดสาธุเด้อถ้าดวงวิญญาณทั้งหมดนี้ได้รับกองบุญกองกุศลนี้แล้วก็ขอให้ไปเกิดดีถึงสุขอย่าห่วงหน้าพะวงหลังหากชาติหน้ามีจริงก็ขอให้ได้เกิดมาห่วมพ่อห่วมแม่ห่วมพี่ห่วมน้องห่วมลูกห่วมเต่าอีกคือเก่าคือหลังเด้อค่ะสาธุ